WealthMeUp Podcast ใช้แรงทำเงินให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดี
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Pocket IDEA ค่ะ ความรู้ฉบับกระเป๋านะคะ หลักคิดในการใช้แรงทำเงินให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดีนะคะ วันนี้ชวนมาสำรวจตัวเองสักหน่อย เราเป็นคนที่เก็บเงินได้ทุกเดือนหรือเปล่านะคะ ซึ่งมี checklist ประมาณสัก 4-5 ข้อนะคะ จะได้รู้ว่าเราเป็นคนกลุ่มนี้หรือไม่นะคะ ซึ่งเวลาพูดถึงตัวเลขเงินที่ควรจะเก็บในแต่ละเดือนเนี่ย ใน หลักวางแผนการเงินเนี่ยเขาก็จะบอกว่าอย่างน้อย 10% ของรายได้ นั่นคือเมื่อนานมาแล้วนะคะ ส่วนตัวเฟิร์นเองเนี่ยถ้าถามว่าเฟิร์นเก็บกี่เปอร์เซ็นต์บอกเลยว่าเกิน 50% อาจจะเพราะส่วนหนึ่งคือเฟิร์นมีรายได้หลายทางด้วยนะคะ คือมีรายได้จากที่ตัวเองทำงานบริษัทเนาะก็รับเป็นเงินเดือนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ทำฟรีแลนซ์ต่างๆนะคะ แล้วก็มีรายได้จากการไปบรรยายแล้วก็งานเขียนอะไรเงี้ย คือมันเป็นรายได้หลากหลายช่องทาง ก็เลยสามารถที่จะให้เงินทำงานได้อย่างคล่องตัวขึ้น เพราะว่ามีมาปุ๊บก็ตัดลงทุนปั๊บอย่างเงี้ยเป็นต้น ซึ่งเฟิร์นก็ตั้งใจอยู่แล้วว่าอย่างน้อย 50% ต้องลงทุนนะคะ 10% ทำบุญอย่างเงี้ยเป็นต้น แล้วก็มีให้ คนที่เรารักเนาะ จากคุณพ่อคุณแม่จะญาติสนิทหรือใครก็ตามแต่นะคะ นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่เฟิร์นจัดสรรอยู่ แต่ถ้าถามว่าแล้วคนทั่วไปล่ะ ควรจะเก็บเท่าไหร่ เฟิร์นมองว่าถ้าเป็นไปได้ 20% ควรมีอย่างน้อยนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะ แล้วก็ถ้ายังพอมีเงินเหลือ 25% 30% ลงทุนไปเถอะค่ะ แล้วคุณจะเห็นว่าเงินมันโตค่อนข้างเร็ว ถ้าเรารีบลงทุน แต่ก่อนเนี่ย คือเฟิร์นค่อนข้างงกด้วยไง คือรีบลงทุนก่อน แล้วก็ตัดเงินลงทุนในสัดส่วนที่ค่อนข้างมาก ดังนั้นวันนี้เราเลยค่อนข้างสบาย หมายถึงว่าไม่ต้องกังวลว่า เอ๊ะ 40 ถ้าฉันไม่มีงานจะเป็นยังไง เอ๊ะ โควิดงานหายรายได้หาย แล้วฉันจะอยู่แบบไหน คือไม่ต้องกังวลประเด็นนั้นแล้ว เพราะว่าเราเลยจุดนั้นมาแล้ว เพราะเราวางแผนมาตั้งแต่ต้นเป็นต้นนะคะ เฟิร์นอยากให้ทุกคนเป็นแบบนี้นะ มันมีความสงบทางจิตใจเป็น peace of mind คือสามารถทำสิ่งที่เรารักได้เต็มที่ ในทางตรงกันข้ามคือปฏิเสธสิ่งที่เราไม่อยากทำได้แบบไม่ต้องกังวลด้วยเหมือนกันนะคะ ทีนี้มาสำรวจตัวเองกันดีกว่านะคะ อย่างเช่น ข้อแรกเลยคุณเป็นคนที่หลีกเลี่ยงการเป็นหนี้ดอกเบี้ยสูงหรือเปล่า เช่นหนี้บัตรเครดิตเนี่ย 18% นะคะ หนี้บัตรกดเงินสด 28% แล้วก็ถ้าไปคิดหนี้นอกระบบไม่อยากคิดเลย เพราะว่าโหดแสนโหดหลายคนเป็นหนี้นอกระบบก็รู้ว่าไม่ต้องคิดถึงการจ่ายเงินต้นหรอก แค่ผ่อนดอกไปเรื่อยๆเนี่ยก็เหนื่อยแล้วนะคะ ดังนั้นถ้าเป็นไปได้นะคะ เราลองดูว่า เอ๊ะ เราหลีกเลี่ยงหนี้ดอกเบี้ยสูงได้จริงหรือเปล่า ถ้าได้คุณผ่านข้อแรกแล้วนะคะจะหลีกเลี่ยงยังไง ง่ายสุดคือ 1 ถ้าคุณมีบัตรเครดิตนะคะเฟิร์นแนะนำว่าให้จ่ายเต็มทุกงวด อย่าจ่ายขั้นต่ำเด็ดขาดงวดแรกมีงวด2ต้องมานะคะถ้าไม่ไหวจริงๆเนี่ยนะคะไปเข้าโครงการคลินิกแก้หนี้เลยหรือถ้าเรารู้ว่าเราไม่มีวินัยในการใช้จ่ายอย่าใช้บัตรเครดิตเด็ดขาดเพราะมันเป็นการสร้างหนี้โดยไม่ตั้งใจและมันเป็นหนี้พอกหางหมูนะคะแล้วสุดท้ายเราจะเกิดเครียดแล้วก็ไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตหรือการทำงานเลยแต่ถ้าใครใช้บัตรเครดิตเป็นใช้บัตรเครดิตดีๆเนี่ยโอ้โห ต้องตบมือให้เลยนะคะเฟิร์นเองเนี่ยนะคะวันก่อนเนี่ยเพิ่งไปซื้อผลิตภัณฑ์ ในบ้านมาเครื่องใช้ภายในบ้านนะคะ สมมติราคาเต็ม100บาทเนี่ยนะคะเชื่อไหมว่าเฟิร์นใช้ทั้งส่วนลดเนี่ยนะคะจากเขาเนี่ยลดไปได้ 10% แล้วเฟิร์นก็ใช้แต้มในบัตรเครดิตเฟิร์นอะ ลดไปอีกตั้งประมาณ50กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ คือสุดที่แล้วเนี่ยเฟิร์นจ่ายแค่ 20% เองอะของราคาสินค้าเต็มอะค่ะเฟิร์นก็อึ้งไปเหมือนกันว่าเฮ้ยการใช้บัตรเครดิตมันมีคุณขนาดนี้เลยหรือนะคะ <laughs> คือแต่เฟิร์นจ่ายเต็มทุกงวดนะคะไม่เคยจ่าย late ไม่เคยจ่ายขั้นต่ำเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะคะซึ่งไม่แน่ใจว่า สถาบันที่เขาให้บัตรเครดิตเรามาใช้เนี่ยเขาจะ happy หรือเปล่าแต่ว่า อย่างที่บอกว่ามันเป็น benefit จริงๆถ้าใช้เป็นนะคะนี่คือข้อแรกนะคะหลีกเลี่ยงการเป็นหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูง2คือรู้เส้นทางการเงินของตัวเองอะค่ะควรรู้ว่าเรารับกี่ทางจ่ายกี่ทางไปกับอะไรบ้างอย่างเฟิร์นเนี่ยมีรายได้หลายทางนะคะซึ่งเฟิร์นจะจดไว้เสมอเพื่อไม่ให้หลุด1ก็คือเพื่อให้เรารู้ว่าเราจะวางแผนภาษีปีนี้อย่างไรเพราะว่าถ้าเรามีรายได้หลายทางรายได้ที่บางทีเนี่ยเขายังไม่ได้ให้ใบหักในที่จ่าย50ทวิมาเนี่ยเราก็อาจจะ miss ไปได้ ไม่เหมือนกับรายได้ประจำที่บางคนเป็นมนุษย์เงินเดือนจะง่ายเลยเพราะจะรู้ว่า fix ของตัวเองในแต่ละเดือนที่ได้เท่าไหร่ก็จะวางแผนภาษีง่ายแต่ว่าอย่างเฟิร์นเองเนี่ยทั้งทำงานที่บริษัทด้วยนะคะเป็นฟรีแลนซ์ประจำด้วยเป็นวิทยากรบรรยายด้วยเป็นพิธีกรงานอีเวนต์ด้วยจุกจิกเต็มไปหมดเนี่ยมันเลยมีรายได้หลายทางดังนั้นเนี่ยเฟิร์นจะพยายามจดไว้เสมอว่าเอ้ยเฟิร์นมีรายได้ทางนี้เท่าไหร่ทางนั้นเท่าไหร่กี่บาทวันไหนนะคะแล้วก็เข้าแล้วหรือยังบางทีเงินมาเร็วบางทีเงินมาช้าเราจะได้เช็คแล้วก็ track ได้และสุดท้ายที่ดีที่สุดคือมันวางแผนภาษีได้จะได้รู้ว่าควรซื้อ SSF เท่าไหร่นะคะ RMF แค่ไหนประกันที่ควรมีแบบนี้เป็นต้นต้องรู้เส้นทางการเงินไม่ใช่แค่ขาเข้านะคะขาออกด้วยโดยเฉพาะช้อปปิ้งออนไลน์หลายคนติดนะเฟิร์นเองเนี่ยสารภาพเลยช่วงโควิดเนี่ยช็อปเยอะมากนะคะเพราะว่าอยู่บ้านเนาะไม่ได้ไปไหนพอช็อปเยอะเนี่ย รู้อีกทีก็เอ้ยทำไมแบบยอดในบัตรเยอะจัง ตอนนี้เนี่ยตัดสินใจลบแอปพลิเคชันของบรรดาช้อปปิ้งออนไลน์ไปแล้วนะคะ ลองทำดูจะได้แบบ ตัดใจ <laughs> ถ้าทำได้นะคะอ่ะดังนั้นคือข้อที่2รู้เส้นทางการเงินทั้งขาเข้าขาออกของตัวเองนะคะจะได้รู้ว่าเอ๊ะเราเข้าน้อยกว่าที่ออกหรือเปล่าถ้าใช่ต้องปรับพฤติกรรมแล้วนะคะข้อที่3รู้จักลงทุนค่ะ เฟิร์นเชื่อว่าใครฟัง Pocket Idea ต้องรู้จักลงทุนอยู่แล้วถูกไหมไม่งั้นจะแอบน้อยใจนะคะเพราะว่าเราเล่ากันมาตั้ง90กว่า episode แล้วนะคะรู้จักลงทุนคืออะไรคือให้เงินไปทำงานคือไม่ใช่แค่รู้ว่าเข้าเท่าไหร่ออกเท่าไหร่แต่ต้องรู้ว่าเราควรจะแบ่งไปให้เงินทำงานเท่าไหร่10 20 30 40% แล้วแต่เฟิร์นเองเล่าให้ฟังหลายครั้งแล้วเหมือนกันมีน้องในทีมตอนแรกบอกว่า เฟิร์นชวนลงทุนเนี่ยบอกว่าเดือนละพันได้ไหมพี่ขอเนี่ยเขาก็ลงทุนพอลงทุนไปเขาเริ่มเห็นดอกผลเขาก็บอกว่าพี่เฟิร์นหนูอยากลงทุนอีกอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะตอนนี้เขาลงทุนประมาณสัก 30% ของรายได้แหละแล้วเขาก็ตั้งเป้าว่าเขาเนี่ยอยากจะมีเงินล้านก่อนอายุ30ตอนนี้เขา25-26 เองนะคะ แล้วก็เพิ่งได้ achieve เป้าหมายเงิน6หลักไปเมื่อ ปี2ปีที่แล้วนะคะเฟิร์นก็เนี่ยอย่างเงี้ย cheer up แบบเป็นกำลังใจให้เพราะว่าถ้าคุณรู้จักลงทุนคุณจะรู้ว่าเงินของคุณมันไปได้ไกลกว่าที่คุณฝากเงินไว้จริงๆยกเว้นบางครั้งมันมีเงินฝากดอกเบี้ยสูงเงี้ยแล้วก็ไป capture opportunity ตรงนั้นได้นะคะ ข้อที่4คือคุณคิดชีวิตหลังเกษียณไว้แล้วหรือยังหลายคนเนี่ยนะคะ มักลืมไปว่าเราไม่ได้มีชีวิตแค่กับการทำงานเพียงอย่างเดียวเราต้องใช้ชีวิตหลังเกษียณด้วยซึ่งนั่นหมายถึงเราจะไม่มีงานทำไม่มีรายได้และสุขภาพไม่เหมือนเดิมนะคะชีวิตหลังเกษียณที่คิดถึงเฟิร์นไม่ได้อยากพูดถึงตัวเลขเพียงอย่างเดียวว่าต้องมีเท่าไหร่เนี่ยเราคุยกันหลายครั้งแล้วนะคะคิดง่ายๆก็คือใช้เงินวันละกี่บาทวันละ 1,000 บาทเดือนละ 30,000 บาทปีนึง 360,000 10 ปีก็ 3,600,000 นะคะ20 ปีก็ 7,200,000 เงี้ยก็คูณไป อันนั้นคือสิ่งที่เราต้องมีและควรวางแผนตั้งแต่วันนี้เพื่อให้รู้ว่าเราลงทุนเพื่ออะไรเป้าหมายต้องชัดเนาะแต่สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือเราต้องมีชีวิตที่ดีแข็งแรงและสุขใจเพื่อที่จะใช้หลังเกษียณได้แบบไม่เดือดร้อนใครแล้วก็มีความสุขกับตัวเองด้วยนะคะเฟิร์นเองเนี่ยพออายุเริ่มแบบ3ปลายนะคะ <laughs> คือก็เริ่มออกกำลังกายหนักขึ้นเพราะรู้ว่าเฮ้ย ในแง่ของการเผาผลาญมันแย่ลงในแง่ของ growth hormone มันน้อยลงอย่างชัดเจนนะคะดังนั้นเฟิร์นก็จะรักษาสุขภาพมากที่สุดคือจะให้ความสำคัญกับการนอนและการออกกำลังกายนะคะที่สำคัญกว่าคือการกินคือเฟิร์นเชื่อว่าถ้าเรานอนดีออกกำลังกายดีแต่กินไม่ดีเนี่ยร่างกายไม่ดีนะคะเพราะเราเอาเข้าเป็นหลายพันกิโลแคลอรี่เนาะเอาออกแค่หลักร้อยหรือแบบไม่อาจจะพันแคลอรี่หรืออาจจะน้อยกว่านั้นอย่างเงี้ยดังนั้นสิ่งที่เข้าไปที่มันไม่ออกมามันเยอะมากดังนั้นต้องแคร์ด้วยว่ากินอะไรเข้าไปในแต่ละวันนะคะเป็น junk หรือเปล่านะคะถ้าใช่ก็พยายามหลีกเลี่ยงและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญในสมัยนี้เฟิร์นว่า mental health อะค่ะคือสุขภาพใจ เพราะว่าข้อมูลข่าวสารบรรยากาศความรู้สึกหรือว่าเรื่องของโรคระบาดหรือวิกฤตที่เกิดขึ้นมันทำให้ใจห่อเหี่ยวได้นะคะวางแผนที่จะใช้ชีวิตให้มีความสุขในอนาคตตั้งแต่วันนี้แล้วก็ลงมือทำนะคะ สุดท้ายคือลดความอยากให้ได้ค่ะคนที่เก็บเงินได้เก่งคนที่ลงทุนได้จำนวนมากต่อยอดเงินได้เร็วเกษียณได้ไวเนี่ย สิ่งสำคัญคือลดความอยากเป็นนะคะอย่างเฟิร์นเนี่ยอย่างที่บอกว่ายกตัวอย่างแต่ก็ อาจจะไม่ได้ตัวอย่างที่ดีนะคะแต่แบ่งปันแล้วกันว่าแต่ก่อนช้อปปิ้งเยอะมากก็รู้ว่าอะไรทำให้เราช็อปเยอะก็เพราะว่าแอปมันอยู่ในมือถือหยิบมากดง่ายเหนื่อยๆเครียดๆกดอ่ะสั่งเสื้อตัวนึงเหนื่อยๆเครียดๆกดอ่ะสั่งอันนี้อีกอย่างนึงอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะก็เลยคิดว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้ามันเครียดแล้วมันชอบกดเนี่ยก็ ตัดไฟแต่ต้นลมก็คือไม่ต้องมีให้กดอย่างเงี้ย <laughs> เป็นต้นลบแอปไปเลยนะคะเพิ่งทำได้ไม่นานเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าผลเป็นอย่างไรเผื่อใครจะลองนำไปใช้ก็ยินดีนะคะดังนั้นก็เลยเป็นประมาณสัก5ข้อนะคะที่ checklist ตัวเองดูว่าเราเป็นคนที่เก็บเงินได้ทุกเดือนหรือเปล่าถ้าใช่ก็ยินดีด้วยนะคะทั้งการหลีกเลี่ยงหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงรู้เส้นทางเงินเข้าและออกของตัวเองรู้จักลงทุนคิดถึงชีวิตหลังวัยเกษียณและลดความอยากค่ะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่อดทนรวยนะคะวันนี้ขอบคุณที่ติดตามกันแล้วกลับมาใช้แรงทำเงินให้เงินทำงานกันใหม่วันนี้เฟลาไปแล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ